The Conjuring The Devil Made Me Do It ถือว่าเป็นภาพยนตร์สยองขวัญภาคต่อจากฝีมือผู้กำกับเจมส์วาน โดยจะดัดแปลงมาจากเรื่องจริงสุดสยองที่ว่าด้วยการเข้าไปสืบคดีและไขปริศนาของสองสามีภรรยา เอ็ดวอร์เรน และลอเรนวอร์เรน ซึ่งคราวนี้พวกเขาจะต้องเดินทางไปเจอกับคดีสุดท้าทาย อย่างการช่วยเหลือชายคนหนึ่งที่เชื่อว่าตัวเองถูกสิงและถูกบังคับให้ฆ่าคนโดยที่เขาไม่รู้ตัวจนกลายเป็นประเด็นร้อนของเมืองอีกด้วยนั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูวันในภาพยนตร์ The Conjuring The Devil Made Me Do It ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจและคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้างโดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสุดสำคัญหากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ การไล่ผีในฉากเปิด สำหรับการไล่ผีในฉากเปิดซึ่งถือว่าเป็นคดีที่ผิดพลาดของเอ็ดและลอเรนในการช่วยเหลือเด็กชายอย่างเดวิดที่ถูกผีสิงจนตัวบิดในฉากนี้ทีมงานก็จะเผยออกมาว่าพวกเขาไม่ได้ใช้เทคนิคพิเศษในการทำให้ตัวของเด็กชายนั้นบิดเลยแต่จะมีการใช้เด็กผู้หญิงที่ในตอนนั้นมีอายุ สิบสอง ปีอย่างเอเมอรัลด์ วูฟซึ่งมีความสามารถในการบิดตัวได้แบบเกินองศาที่คนทั่วไปจะทำได้มาแสดงในฉากนี้แล้วค่อยใช้ ซี จี ไอ เพิ่มใบหน้าของนักแสดงฝั่งเด็กผู้ชายเข้าไปนี่จึงถือว่าเป็นฉากที่สมจริงมากๆและยังเป็นการเคารพฉากผีสิงในภาพยนตร์เรื่อง The Exorcist ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ที่ตัวเอกโดนสิงจนตัวบิดและเดินเหมือนกับแมงมุมอีกด้วย ดอกไม้จากครอบครัวที่คุ้นเคยในช่วงกลางเรื่องเราจะสามารถเห็นได้ว่าจะมีดอกไม้ช่อหนึ่งถูกส่งมาที่บ้านของเอ็ดและลอเรนโดยมันจะมีการเปิดเผยออกมาว่ามันจะเป็นของขวัญจากบ้านเพอร์รอนที่ทั้งสองเคยไปช่วยครอบครัวนั้นเอาไว้ให้รอดจากการคุกคามของปีศาจที่อาศัยอยู่ในบ้านจากภาพยนตร์ภาคแรกเพื่อถือว่าเป็นของขวัญวันครบรอบจากวันที่ทางบ้านเพอร์รอนรอดจากเหตุการณ์อันตรายมาได้ทว่านี่ก็จะไม่ได้รับการยืนยันว่ามาจากเรื่องจริงหรือไม่เนื่องจากในชีวิตจริงนั้นเอ็ดและลอเรนไม่สามารถช่วยให้ทางครอบครัวรอดจากการคุกคามได้จริงจนความสัมพันธ์ในชีวิตจริงของพวกเขาก็อาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้น A Nightmare on Elm Street โฟร์ The Dream Master ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในฉากที่เด็กชายอย่างเดวิดกลาเซลลงไปนอนเล่นที่เตียงน้ำแล้วมีปีศาจปรากฏออกมาจากใต้เตียงก่อนจะจู่โจมตัวเขาฉากนี้ก็จะได้รับการยืนยันแล้วว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง A Nightmare on Elm Street โฟร์ The Dream Master ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่เป็นแฟรนไชส์ของ Freddy Krueger เนื่องจากทีมงานต้องการดึง mood อารมณ์ของบรรยากาศในบ้านยุคอดีตที่ยังนิยมการใช้เตียงน้ำเป็นเตียงนอนมาไว้ในเรื่องซึ่งมันถือว่าเป็นของล้าสมัยแต่มีความน่ากลัวและลูกเล่นที่แปลกมากๆนั่นเอง ลัทธิ The Disciples of the Lamb ในตอนที่เอ็นและลอเรนกำลังมองหาเบาะแสและต้นกำเนิดเกี่ยวกับไอเทมของฝั่งแม่มดที่เธอเอาไว้ใช้ในการเล่นไสยศาสตร์ในฉากนี้ทั้งสองก็จะได้พบกับบาทหลวงคาสเนอร์จากการติดต่อของบาทหลวงกอร์ดอนซึ่งทางคาสเนอร์จะถือว่าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไสยศาสตร์เยอะมากๆจากการที่เขาเคยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสาวกแห่งรามหรือลัทธิที่ใช้เวทมนต์ไสยศาสตร์ในทำนองเดียวกันนี้และมันก็ยังคงเป็นลัทธิเดียวกันกับที่เคยปรากฏออกมาในแอนนาเบลปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ภาคแยกของแฟรนไชส์ Conjuring มาแล้วด้วย มีแม่มดในคดีจริงหรือไม่ สำหรับเรื่องราวในคดีจริงๆหนึ่งในข้อโต้แย้งที่หลายๆคนซึ่งศึกษาเคสคดีมาแล้วยกขึ้นมาก็คือในประเด็นเรื่องของตัวอานีที่กล่าวอ้างว่ามีผีสิงเขาจนทำให้เขาก่อเหตุฆาตกรรมนั้นจริงๆแล้วจะไม่มีเรื่องราวของเครื่องรางแม่มดหรือการเล่นไสยศาสตร์จากคนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแม้แต่นิดแถมคดีเด็กสาวที่หายตัวไปในบริเวณคอนเนคติคัสซึ่งเกิดขึ้นใกล้กับช่วงของคดีนี้ก็จะยังเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมบูชาปีศาจอีกเคสมากกว่าและไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีของอานี่เลยแม้แต่นิดเนื้อเรื่องในส่วนของการปะทะกับแม่มดจึงมาจากการเสริมเติมแต่งของภาพยนตร์เป็นส่วนใหญ่แทบทั้งหมด เรื่องราวของเดวิดกลาสเซลที่ถูกผีสิง สำหรับอีกประเด็นเรื่องจริงที่ภาพยนตร์ไม่ได้นำเสนอออกมาก็คงจะเป็นการที่พี่ชายของเดวิดกลาสเซลอย่างข่าวจะออกมาเผยว่าจริงๆแล้วน้องชายของเขาอย่างเดวิดจะไม่เคยมีอาการผีสิงจนตัวบิดหรือกลายเป็นปีศาจอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยและเขาจะป่วยทางจิตจนมีอาการแปลกๆก็เพียงเท่านั้นซึ่งข่าวก็ได้ออกมาฟ้องร้องลอเรนจริงๆในช่วงปี สองพันหก ถึงสาเหตุที่ทำให้เขาและน้องชายต้องเสียสุขภาพจิตและถูกสังคมกดดันเป็นเหตุให้ต้องย้ายออกมาจากคอนเนคติคัสไปจากในมุมมองของข่าวมันจึงชัดเจนแล้วว่าเขามองเอ็นและลอเรนว่าเป็นพวกลวงโลกที่ชอบปั้นน้ำเป็นตัวมากกว่านั่นเอง รายละเอียดการอ้างถึงปีศาจเริ่มแรกในศาล สำหรับรายละเอียดของการอ้างถึงเรื่องปีศาจบังคับให้ก่อคดีในศาลของอานีหากจะอ้างอิงจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในศาลช่วงแรกในตอนแรกอานีก็จะบอกออกไปก่อนว่าเขาจำเหตุการณ์ตอนที่แทงโบโนหรือในภาพยนตร์จะใช้ชื่อบรูโน่ไม่ได้เลยจำได้แค่ลางๆว่าตัวเองไปทำร้ายคนมาก่อนก็เท่านั้นส่วนแนวคิดของการใช้เรื่องปีศาจเข้าสิงจนทำให้อานีเข้าไปก่อคดีฆาตกรรมจะถือว่ามาจากทนายของเขาอย่างมาตินมินาลาที่คิดไอเดียนี้ขึ้นมาทั้งหมดในการใช้อ้างกับศาลและยังมีการแอบอ้างว่าเอ็นและลอเรนคือคนที่แนะนำกลยุทธ์นี้ขึ้นมาด้วยมันจึงถือว่าเป็นเรื่องก้ำกึ่งจากคนในยุคนั้นว่าจริงๆแล้วอานีทำตามแผนของทนายถูกผีสิงจริงๆหรือแค่หลอนไปเองกันแน่อีกด้วย
Your Honor, my client pleads not guilty by reason of demonic possession.
การลดทอนเนื้อหาในฉากศาล จากเหตุผลในข้อที่แล้วเราจะสามารถเห็นได้ชัดเจนเลยว่าภาพยนตร์มีการจงใจทำให้ฉากในศาลมีน้อยลงกว่าที่ควรมากๆจนสรุปออกมาได้ว่าจะมีฉากในศาลที่มีการโต้เถียงคดีกันออกมาแค่สองครั้งเท่านั้นแถมตอนเถียงกันรายละเอียดก็ยังไม่ครบถ้วนอีกด้วยโดยเหตุผลมันก็จะเป็นเพราะว่าทางภาพยนตร์จงใจที่จะทำการตัดทอนเนื้อหา ที่จะอ้างอิงไปถึงความจริงออกไปให้มากที่สุด เพื่อที่ทีมงานจะได้ทำการเสริมเรื่องราวเหนือธรรมชาติ และเรื่องราวแปลกๆลงไปให้มากกว่าเดิม เนื่องจากคดีจริงๆ จะไม่มีความเหนือธรรมชาติปรากฏออกมาเยอะแบบที่เราเห็นไปในภาพยนตร์ ชื่อจริงของ The Occultist สำหรับชื่อจริงของ The Occultist หรือแม่มดตัวร้ายในภาพยนตร์ ชื่อของเธอก็จะไม่เคยถูกเอ่ยออกมาเลยตลอดทั้งเรื่อง แต่เราจะสามารถสังเกตชื่อจริงๆของเธอได้ จากอัลบั้มที่บาทหลวงคาสเนอร์ เปิดภาพรูปเก่าของลูกสาวของเขาในช่วงยุค สามสิบ ให้ลอเรนดู ซึ่งชื่อของเธอก็จะอ่านได้ว่าไอล่านั่นเอง
She's my daughter.
เพลงบอกใบ้ความตาย หากสังเกตในบ้านของบรูโน่ซึ่งเป็นคนที่ถูกอาร์นี่แทงตายลงไปดีๆ ในบ้านของเขาก็จะมีโปสเตอร์บันทึกการแสดงสดของนักร้องแจ๊สชื่อดังอย่างเอลราฟิเจอรัลในกรุงเบอร์ลิน โดยมีชื่อว่า Mack the Knife ซึ่งเพลงนี้เกี่ยวข้องกับชายที่ชื่อแม็กฮีทที่ใช้มีดในการสังหารเหยื่อของเขาลงไป และมันก็จะเป็นการบอกใบ้ถึงชะตากรรมของบรูโน่ในภาพยนตร์นั่นเอง เจอกับเอลวิส เพรสลีย์ ในตอนที่ลอเรนพูดออกมาว่าเธอเคยเจอกับเอลวิส เพรสลีย์จริงๆมาแล้วในโลกหลังความตาย ลอเรนก็จะเล่าว่าเธอบังเอิญได้พบกับนักร้องในตำนาน ทั้งก่อนและหลังการเสียชีวิตของเขามาแล้ว โดยหากอิงจากเรื่องจริง มันก็จะถือว่ามีความสมเหตุสมผล เนื่องจากเอลวิสได้เสียชีวิตไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ส่วนเนื้อหาในภาพยนตร์ภาคนี้จะเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ที่เอลวิสน่าจะอยู่ในโลกหลังความตายไปแล้วนั่นเอง
You know, I actually met Elvis once.
Oh, yeah?
Mm-hmm.
ไซโค ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในฉากที่เดวิดเดินเข้าไปหลบในอ่างอาบน้ำซึ่งมีม่านใสกั้นอยู่ก่อนที่เขาจะถูกปีศาจปล่อยเลือดออกมาจากฝักบัว ฉากดังกล่าวก็จะได้รับการยืนยันแล้วว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานคลาสสิกอย่างไซโค ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แบบชัดเจนมากๆ ผ่านฉากที่ตัวเอกของเรื่องในภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวอย่างมาเรียเครนถูกสังหารขณะอาบน้ำกับฝักบัว ก่อนที่เธอจะเอาตัวมาเกาะม่านใสจนกลายเป็นโมเมนต์คลาสสิกในตำนาน ส่วนใน The Conjuring ทีมงานก็จะทำการเอาน้ำเชื่อมผสมช็อกโกแลตเข้ามาราดตัวนักแสดงไปแทน By the blood of Calvary I command it Mount Calvary ในตอนที่ลอเรนใช้คำพูดในการข่มขู่แม่มดว่า By the blood of Calvary I command it Mount Calvary ชื่อภูเขา Mount Calvary ที่เธอพูดออกมา หากอ้างอิงจากหนังสือกิตติคุณ มันก็จะเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่นอกกำแพงกรุงเยรูซาเล็มที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนที่นั่น โดยจะถือว่าเป็นคำพูดศักดิ์สิทธิ์ที่มักจะใช้ในการต่อกรกับศาสตร์มืดอีกด้วย
By the blood of Calvary, I command
คดีตัวอย่างที่ถูกใช้อ้างอิง ในตอนที่เอลและลอเรนเดินทางมาเจอทนายของอาร์นี พวกเขาจะใช้เรื่องราวของคดีตัวอย่างในอังกฤษที่พวกเขาเคยเจอมาก่อน อย่างคดีไมเคิลเทเลอร์ในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ อันเป็นผลมาจากคดีฆาตกรรมออสเซสที่เขาอ้างว่าตัวเองถูกผีสิงจนไปก่อเหตุร้ายมาแล้วสำหรับการออกมาอ้างอิงกับคดีของอาร์นี่ด้วยแต่จริงๆแล้วนั้นข้อเท็จจริงในคดีดังกล่าวก็จะแสดงออกมาว่าไมเคิลเทเลอร์รอดจากการตัดสินมาได้เพราะถูกพิสูจน์ว่าวิกลจริตจริงนั่นจึงทำให้จริงๆแล้วคดีนั้นจะใช้การอ้างอิงกับเรื่องของอาร์นี่ไม่ได้อย่างเด็ดขาดแน่นอน The Shining ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในฉากช่วงท้ายเรื่องที่เอ็ดวอร์เรนได้ทำการถือค้อนและพยายามวิ่งไล่ล่าลอเรนวอร์เรนเนื่องจากเขาถูกผีสิงหากเราสังเกตองค์ประกอบของตัวละครนี้ให้ดีเราก็จะพบว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับเขามันจะถูกอ้างอิงมาจากฉากในภาพยนตร์ The Shining ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่ตัวละครแจ็คเทอร์เรนถือขวานไปไล่สังหารครอบครัวของเขาในเรื่องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวิธีการแต่งตัวรวมไปถึงสถานการณ์ที่อันตรายและกดดันมากๆอีกทั้งเจมส์วานผู้ที่ริเริ่มแฟรนไชส์ The Conjuring ขึ้นมาก็ยังยืนยันว่าตัวเขาพยายามดึงองค์ประกอบจากผลงานดังกล่าวมาใช้ตลอดในเรื่องเนื่องจากมันเป็นผลงานสยองขวัญที่เขาชื่นชอบมากๆเลยนั่นเอง การพิจารณาคดี สำหรับเนื้อหาในช่วงท้ายที่อาร์นี่ไซนจอห์นสันจะต้องไปขึ้นศาลแต่กลับไม่มีบทสนทนาปรากฏออกมาในฉากดังกล่าวเลยและมีการขึ้นข้อความออกมาแค่ว่าเขาถูกตัดสินให้จำคุกห้าปีก่อนจะแต่งงานกับเดบบี้ตอนอยู่ในคุกและออกมาใช้ชีวิตกับเธอข้างนอกหลังจากพ้นโทษมาจนถึงปัจจุบันนั้นรายละเอียดในแง่มุมจริงของเรื่องราวนี้ก็จะถูกอธิบายเสริมออกมาได้ว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ศาลจะตัดสินให้อาร์นี่ไซนจอห์นสันมีความผิดโทษฐานฆ่าผู้อื่นโดยมีการวางแผนไตร่ตรองมาก่อนหรือโดยเจตนาและมีโทษให้จำคุก สิบถึงยี่สิบ ปีในช่วงแรกจริงๆแต่เมื่อเขาประพฤติตัวดีมากๆในตอนที่อยู่ในคุกแบบเห็นได้ชัดเขาจึงติดจริงแค่ห้าปีเท่านั้นซึ่งจะเป็นส่วนที่ภาพยนตร์บิดเบือนเล็กน้อยและไม่ได้เล่าออกมาโรคหัวใจของเอ็ด ในฉากที่เอ็ดถูกเด็กชายเดวิดที่ถูกผีสิงเข้ามาคุกคามและบอกว่าจะหยุดการทำงานของหัวใจของเอ็ดฉากฉากนี้ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงปัญหาโรคหัวใจของเอ็ดวอร์เรนในชีวิตจริงด้วยแม้ว่ามันจะไม่ได้มาจากเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งถูกแต่งเติมขึ้นมาก็ตามโดยสาเหตุของการเป็นโรคหัวใจในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขาก็จะมาจากไลฟ์สไตล์และการทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพบ่อยๆจนติดเป็นนิสัยนั่นเอง แอนนาเบลยังคงอันตราย ในฉากช่วงท้ายเรื่องที่เอ็ดหยิบถ้วยที่นักเล่นไสยศาสตร์ใช้ในพิธีบูชายัญซาตานของเธอไปวางไว้ในห้องที่เต็มไปด้วยสิ่งของชั่วร้ายซึ่งจะถือว่าแทบจะเป็นธรรมเนียมที่จะต้องมีฉากแบบนี้ในทุกภาคเราจะสามารถสังเกตเห็นได้สั้นๆเลยว่าตู้ของแอนนาเบลจะมีลักษณะเหมือนกับว่าจะขยับออกมาจากจุดเดิมเล็กน้อยและแอนนาเบลก็จะจ้องมองมาที่เอ็ดแบบสั้นๆด้วยโดยนี่ก็จะเป็นการยืนยันว่าตามเนื้อเรื่องในภาพยนตร์ทั้งสามภาคแอนนาเบลจะถือว่าเป็นไอเทมที่อันตรายที่สุดของจริงเนื่องจากมันพยายามที่จะหาทางคุกคามสองสามีภรรยาอยู่ตลอดแม้ว่าจะถูกขังเอาไว้ในตู้แล้วก็ตามต่างจากไอเทมชิ้นอื่นๆซึ่งน้อยครั้งมากๆที่พวกมันจะแสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่างออกมา Like taking guns off the streets ในตอนที่บาทหลวงคาสเนอร์บอกออกมาว่า like taking guns off the streets ที่สื่อถึงการที่เขามักจะเก็บวัตถุอาถรรพ์ไว้ในห้องใต้ดินของบ้าน คล้ายๆกับเป็นการเอาปืนออกมาจากถนน เพื่อเปรียบเทียบถึงการเก็บของอันตรายเอาไว้ใกล้ตัว ดีกว่าปล่อยให้ของอันตรายเหล่านั้น ถูกเอาไปใช้ในโลกภายนอก นี่ก็จะถือว่าเป็นประโยคที่เอ็ดเคยพูดออกมาแล้ว ในตอนที่นักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์เขาจากภาพยนตร์ภาคแรก ถึงเรื่องที่เขาเก็บของสะสมอาถรรพ์เอาไว้ในบ้านของตัวเอง มันจึงทำให้ในฉากฉากนี้เอ็ดจึงดูเข้าใจบาทหลวงมากๆ เนื่องจากทั้งสองมีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกัน
I like taking guns off the streets.
วาลากยังคงอยู่ นอกจากแอนนาเบลที่ปรากฏออกมาในห้องเก็บของต้องคำสาปแล้ว ภาพของวาลากหรือผีแม่ชีก็จะปรากฏออกมาในห้องดังกล่าวด้วย และแม้ว่ามันจะเป็นภาพที่เอ็ดวาดขึ้นมาเอง แต่จากสถานการณ์ในภาพยนตร์ภาคที่สองที่ลอเรนได้พบกับการหลอกหลอนจากวาลากที่เรียกได้ว่าอันตรายมากๆ ไปจนถึงจังหวะที่วาลากใช้ภาพนี้เป็นส่วนประกอบในการหลอกลอเรนแล้ว มันจึงน่าจะสมเหตุสมผลที่เอ็ดจะเอามันมาเก็บในห้องห้องนี้อีกด้วย สำรวจบ้าน ในฉากที่จะมีการสำรวจบ้าน ซึ่งจะเป็นที่เกิดเหตุฆาตกรรมจากฝีมือของอาร์นี่ในเรื่อง ผ่านการถ่ายแบบ long take เพื่อสำรวจมุมทุกมุมแบบทีเดียวนั้น นี่ก็จะถือว่าเป็นเทคนิคที่เคยถูกใช้ในภาพยนตร์สองภาคก่อนหน้ามาแล้วด้วย ทั้งการสำรวจบ้านเพอร์รอนในอเมริกา และการสำรวจบ้านผีสิงเอนฟิลด์ในอังกฤษ คล้ายๆกับว่าเป็นการพาผู้ชมไปสำรวจมุมต่างๆแบบทีเดียว เพื่อทำให้เราเข้าใจผังของบ้าน โดยไม่ต้องนึกบ่อยๆว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
Keeping track of this stuff is what I'm supposed to be paying you for.
<laughs> Not on weekends, you're not.
พาเมรี ในตอนที่เอ็นและลอเรนเดินทางไปดูศพที่สถานที่เก็บศพอย่างพาเมรี ชื่อดังกล่าวก็จะถูกอ้างอิงมาจากภาพยนตร์แอนนาเบลปี สองพันสิบสี่ ที่เป็นผลงานในจักรวาลเดียวกัน โดยจะเคยมีอพาร์ตเมนต์สุดหลอน ชื่อพาเมรีปรากฏออกมาแล้วด้วย และถ้าสังเกตดีๆคำว่าพาเมรีก็มักจะถูกเอาไปใช้แทนเป็นชื่อของสถานที่ หรือสิ่งของน่ากลัวน่ากลัวในจักรวาลคอนจูริงอยู่เสมอๆอีกด้วย บาฟอแมต ในช่วงหนึ่งของภาพยนตร์เราจะสามารถเห็นรูปปั้นของซาตานอย่างบาฟอเมตปรากฏออกมาได้ ซึ่งมันจะถือว่าเป็นรูปปั้นคลาสสิกของปีศาจในประเพณีลึกลับ และไสยเวทมาช้านานตั้งแต่ยุคอดีต ซึ่งมันจะถือว่าเป็นต้นตอของวิญญาณร้าย รวมไปถึงคำสาปแทบจะทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับแฟรนไชส์นี้อีกด้วย
They worshipped Satan and his demons with blood.
คดีแรกในรอบเกือบ สองร้อย ปีสำหรับเหตุการณ์ของคดีฆาตกรรมที่อาร์นี่ก่อขึ้นมาจากบันทึกของเมืองบรูคฟิลด์ในคอนเนคติคัสที่เขาอาศัยอยู่ มันก็จะถือว่าเป็นคดีฆาตกรรมแรกในรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ปี นับตั้งแต่เมืองก่อตั้งขึ้นมา เนื่องจากตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาแทบจะไม่มีคดีไหนที่รุนแรงมากกว่านี้ปรากฏขึ้นมาเลย มันจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมชาวเมืองถึงสนใจและโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆ เพราะมันก็ไม่ต่างจากการทำให้เมืองแทบจะเสียชื่อไปตลอดกาลเลยนั่นเองคารวะ The Exorcist ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในฉากที่นักบวชเดินทางมาถึงบ้านที่เกิดเหตุในช่วงต้นเรื่อง การจัดวางองค์ประกอบในฉากทั้งหมดก็จะเป็นการยกย่องไปถึงฉากที่นักบวชเดินทางมาถึงบ้านของตัวเอกที่ถูกผีสิงใน The Exorcist ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไม่ว่าจะเป็นการยืนถือกระเป๋า แสงไฟที่สาดส่องลงมายังตัวละครไปจนถึงมุมกล้องอีกด้วย โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ The Conjuring The Devil Made Me Do It ที่ถือว่าเป็นผลงานภาคต่อ ซึ่งจบไตรภาคแรก และมีการปรับเปลี่ยนแนวทางไปเยอะพอสมควร แต่ยังคงเอาไว้ซึ่งความน่ากลัวและเสน่ห์บางอย่างของมันได้อย่างดีเยี่ยม และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจใน The Conjuring The Devil Made Me Do It ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ